อธิษฐานจิตไว้ว่าใครที่มาเจอคลิปนี้ขอให้มีความโชคดีทางด้านการเงินมีข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะด้านการเงินและมี่เองก็รับพลังงานนี้ด้วยเช่นกันไม่มีการทำไม่มีการเตรียมขึ้นมานะคะจะหยิบไพ่สดๆขึ้นมานะคะเรามาเช็คพลังงานเรามาลุ้นกันนะคะว่าไพ่จะแม่นไหมจะตำจะเป็นอย่างคำอธิษฐานไหมนะคะนี่จับสดๆไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตั้งใจอธิษฐานนะถ้ามีไพ่หนึ่งในห้าใบนะที่มี่จะจับขึ้นมานี้ถ้ามีพลังงานเหรียญพลังงานการเงินเกี่ยวกับเงินขึ้นมาถือว่าเราจะมีข่าวดีเราจะมีความโชคดีทางด้านการเงินอย่างแน่นอนนะคะก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะอุ้ยลุ้นมาเช็คพลังงานกันอ่ะโอ้โหไม่ได้เตรียมกล้าพูดใบแรกขึ้นมาเก้าเหรียญคนที่มาเจอคลิปนี้คุณจะมีข่าวดีทางด้านการเงินอย่างแน่นอนค่ะพลังงานของคนที่จะได้เงินก้อนจะมีข่าวดีจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องการเงินพลังงานใบต่อไปหนึ่งเหรียญใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านนะคะเราจับกันสดๆเมื่อกี้เลยนะคะไพ่นะคะไม่ใช่มีไพ่เหรียญอย่างเดียวนะบอกเลยว่าคุณจะมีความโชคดีคุณจะมีข่าวดีคุณจะมีโชคลาภคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะด้านการเงินแน่นอนจะมีคนนำเงินมาให้คุณคุณจะลงทุนอะไรหรือคุณจะมีโชคลาภเข้ามาค่ะนะคะคุณจะมีเรื่องใจฟูแน่นอน Temperance ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะข่าวดีนะคะเรื่องการเงินข่าวดีชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมการเดินทางจะพาคุณนะคะไปไปสู่จุดที่มันดีขึ้นนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะคะบางคนอยากเดินทางต่างประเทศจะได้เดินทางบางคนอยากโยกย้ายกลับต่างจังหวัดจะได้ไปนะคะกลับไปอยู่บ้านเกิดอยากไปในสถานที่ที่เราอยากไปเราจะได้ไปนะคะเป็นพลังงานข่าวดีเป็นพลังงานของชีวิตที่จะดีขึ้นกว่าเดิมมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะสามถ้วยโอ้โหพระเจ้า <laughs> ความสำเร็จความสมหวังการเฉลิมฉลองนะคะการได้เจอคนที่รักการอยู่กับคนที่รักการมีคนสนับสนุนนะคะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหุ้นส่วนดีคนในครอบครัวดีคนรักดีและสุดท้าย Millionaire ใครไม่รับคำทำนายมี่บอกเลยว่าคุณพลาดมาก Millionaire ค่ะโอ้ไพ่ไม่โกหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี แค่ขึ้นเก้าเหรียญอย่างที่มี่บอกว่า แค่หนึ่งในห้าที่มีไพ่การเงินขึ้นมา คุณก็จะมีข่าวดีมีความโชคดี มีเรื่องต้องใจฟูในเรื่องการเงินแน่นอน แต่นี่ค่ะสามใบ และเป็นใบใหญ่ที่สุดก็คือ Millionaire คุณจะเอาไหมคะ คุณจะเป็นเศรษฐีก่อนปีก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คุณน้อมรับไหมคะ ถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าใครคิดว่างมงาย หรือมีการเสแสร้งอะไรใดๆขึ้นมา คุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณเชื่อพลังงานนี้ คุณเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งคุณเชื่อและศรัทธามี พลังงานนี้ พลังงานเศรษฐี พลังงานการเงินจะดีขึ้น พลังงานชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณจะมีข่าวดี คุณจะได้ใช้เงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่ คุณปรารถนา เงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่ คุณปรารถนาที่จะเป็นเศรษฐีหรือความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตของคุณจะดีขึ้น ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอน คุณจะมีข่าวดี เหตุการณ์สถานการณ์ไพ่ห้าใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆ ดีมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้มี่เชื่อเลยค่ะว่า คุณจะต้องมีข่าวดีก่อน สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อย่างแน่นอน ขอแค่หนึ่งครั้ง ขอแค่เรื่องเดียวค่ะ แชร์นะคะ เป็นค่าครูให้มี่ นะคะ ถ้าใครแชร์ ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือศรัทธา หนุนนำส่งเสริม ให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้เปลี่ยนแปลง โยกย้าย พาคุณไปสู่จุดที่มันดีขึ้น ดีงาม ถูกต้อง ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ขอให้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล ขอให้มีคนรักที่ดี ครอบครัวที่ดี เพื่อนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาสนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูล ดวงรวย ดวงเศรษฐี ดวงโชคลาภ ดวงมั่งคั่ง ดวงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นี่คือพลังงานของคุณ ถ้าใครเจอคลิปนี้แล้วคิดว่าใช่ แชร์ให้มีแค่หนึ่งแชร์ค่ะ แล้วพลังงานนี้จะเป็นของคุณแบบฉับพลัน ขอให้โชคดีนะคะ